สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่กระบะแคปนะคะ มาพร้อมกับ CARRYBOY ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ คันนี้นะคะมารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะรถเข้าใหม่นะคะรอปรับสภาพนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนะคะ Toyota Revo SmartCab สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบนะคะ ลูกค้ามีเครดิต ไม่มีเครดิตสามารถออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็โฉมนี้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นล้อกระทะมาให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้ มือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ก็ได้เป็นหน้าจอมาให้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ สามารถนะคะพูดคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ช่องด้านล่างนะคะ แล้วก็กับช่องด้านบนนะคะ คู่มือต่างๆครบเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แอร์เย็นสบายนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะคะ ไฟติดทุกดวง นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็สามารถใส่แว่นตาได้นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ใส่ของได้นะคะ เช่นวางโทรศัพท์ ใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ได้มาเป็นแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง นะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ ช่องด้านล่างสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายเลยนะคะ ซีลเดิมนะคะ มีการเก็บรายละเอียดในส่วนของสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆให้นะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์แล้วก็เคลลี่บอย นะคะ คุณลูกค้าสามารถ บรรจุสินค้าต่างๆนานานาได้นะคะ ในส่วนของเคลลี่บอยคันนี้นะ อ่ะเปิด นี่ ภายในของเขานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ เอาไว้ขนของ สำหรับคันนี้นะ ไว้ขนของได้นะคะ ลูกค้าที่ค้าขายตามตลาดนัดนะคะ เปิดฝาท้ายขายของได้เลย คันนี้คือออปชั่นของเขาก็ครบเครื่องเลยนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม มือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ ชุดไฟท้ายของเขานะคะ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นหลอดไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังนะคะ จะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพในส่วนของการเก็บงานสีเรียบร้อยแล้วนะคะ รถเพิ่งเข้ามาขายจะต้องมีการขัด รายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถคันนี้ไปทำมาหากินค้าขายแนะนำเลยนะคะ Toyota Revo SmartCab สองจุด สี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าจัดยอดฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าติดอะไรติดปัญหาอะไรโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ ไม่ซื้อปรึกษากันได้ก่อนนะคะ เรามีทางออกให้กับคุณลูกค้าที่สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์กันได้แน่นอนนะคะ คิดถึงพิงได้เลยนะคะ จบทุกคันเลยนะคะ คุณลูกค้า หรือลูกค้าที่แบบอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้านะคะ เตรียมเอกสารให้ครบเลยนะคะ สนใจคันไหนไลน์บอกว่าคุณพิงคะอยากได้คันนี้ แต่ผมอยู่ต่างจังหวัดนี่คือสามารถออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะคานของเขารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจลูกค้าเช็คได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ เราเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ภายในห้องเครื่องมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบนะคะ หรือกลิ่น น้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ มีการเก็บรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะแคปมาพร้อมกับ CARRYBOY นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เอาไว้ใส่ของได้นะคะ คุณลูกค้าฝนตกนะคะ ช่วงนี้คันนี้เลยแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าที่ขายของออนไลน์นะคะ ขายของตามตลาดนัดนะคะ คันนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่า ของการรอคอยแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Revo SmartCab สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า โฉมหน้าหล่อเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น สามารถซื้อคนเดียวแล้วจบเลยนะคะ ผ่อนสูงสุดกันไปเลย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ